ครั้งแรกในไทยและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ปีใหม่นี้เตรียมใจละลายกันได้เลยนะครับ เพราะว่า The Mall Group เนี่ยเขาจับมือกับ MONCHHICHI character สุดน่ารักสัญชาติญี่ปุ่น ที่ครองใจคนทั่วโลกมานานกว่า ห้าสิบ ปีแล้วนะครับ เดินทางมาเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการพร้อมปรากฏการณ์ความสุขสุดยิ่งใหญ่ในไทย และครั้งแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อีกด้วย รายละเอียดจะเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้เพียวพาไปดูครับ ก่อนจะไปดูงานแบบเต็มๆนะครับ มาทำความรู้จักเจ้าน้อง MONCHHICHI กันก่อนดีกว่าว่าน้องเป็นตัวอะไร น้องคือ character สุดน่ารักจากประเทศญี่ปุ่นครับ ที่มีหน้ากลมดวงตากลมโต ปากจิ๋วแล้วก็มีลีลาท่านั่งดูดจุกนมที่เป็นเอกลักษณ์สุดๆเลยแหละครับ ถูกสร้างขึ้นมาโดยบริษัทเซกิคูชินะครับมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ แล้ว จนกลายเป็นของสะสมที่ใครเห็นก็ต้องใจละลาย เพราะว่าเป็นที่รักของคนทุกเพศทุกวัยเลยทีเดียวครับ โดยงานนี้นะครับเกิดจากความร่วมมือครั้งสำคัญเลยครับ ระหว่าง The Mall Group กับเซกิคูชิประเทศญี่ปุ่นในชื่อของ MONCHHICHI X The Mall Group The Great New Year สองพันยี่สิบห้า ซึ่งนับเป็นงานที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยทีเดียวครับ งานนี้พร้อมเปลี่ยนทุกศูนย์การค้าในเครือให้เป็นเมืองแห่งความสุขที่ทุกคนจะได้พบกับ MONCHHICHI อยู่ในทุกมุมของห้าง ไม่ว่าจะเป็นแลนด์มาร์คถ่ายรูปสุดน่ารัก สินค้า limited สุดพิเศษ ไปจนถึงกิจกรรมสุดอบอุ่นสำหรับทุกวัย บอกเลยนะครับว่าไฮไลท์ในงาน MONCHHICHI X กับ The Mall Group The Great New Year สองพันยี่สิบห้า นะครับมีเยอะมาก เราขอพาไปจอดที่ The Mall Lifestore บางกะปิที่จัด MONCHHICHI Christmas Town เตรียมตัวพบกับเก้า Wonder ที่จัดเต็มแบบต้องห้ามพลาด ต้นคริสต์มาส MONCHHICHI สูงถึง สิบสอง เมตร เป็นจุดถ่ายรูปที่ปังที่สุด Infinity Mirror Room ห้องกระจก Infinity สุดว้าว MONCHHICHI ยักษ์สูงเท่าตึก สอง ชั้น รอต้อนรับทุกคนอยู่ รถไฟ MONCHHICHI เอ็กเพรสพาชิวชมเมืองคริสต์มาสพาเหรด MONCHHICHI แท้ๆจากญี่ปุ่นมาให้ทุกคนได้ใกล้ชิดแบบตัวเป็นๆเป็นครั้งแรกในไทย Snow Lifestyle Zone สัมผัสหิมะแรกในไทย Pop Up Store and Christmas Market ที่รวบรวมของน่ารักแบบจัดเต็ม โชว์สุดพิเศษจากศิลปินดังตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมเป็นต้นไป อาทิ นนทนนท์พิกซี่และเมอร์ ฮ่ามนี่น้อง MONCHHICHI มาเยือนไทยทั้งทีนะครับเดอะมอลล์เขาก็จัดเต็มให้เป็นคอลเลกชันสุด exclusive เฉพาะประเทศไทยลิขสิทธิ์แท้จากญี่ปุ่นนะครับ โดยมีทั้งหมด สาม character ด้วยกัน นี่อย่างตัวนี้เลยครับ เป็นชุดนักเรียนไทยมีทั้งชายและหญิง แต่ตัวที่ผมถืออยู่เนี่ยเป็นนักเรียนหญิงนะครับ ส่วนอีก สองตัวที่ผมถืออยู่นะครับนี่เลยฮะเป็นมวยไทยแล้วก็ชุดช้างไทยนะครับใครที่สนใจสามารถไปตามหากันได้ที่ บี สิบ ที่ The Mall Life Store นะครับ Emporium แล้วก็สยามพารากอนครับ นอกจากนี้นะครับ ใครที่ช้อปปิ้งครบตามเงื่อนไข มีโอกาสได้รับ MONCHHICHI Limited Collection ของพรีเมียมสุดหายาก ง่ายๆนะครับ เพียงแค่ช้อปปิ้งครบ สามพัน บาทขึ้นไป รับทันที Bottom Bucket Tote Bag Tumbler ทั้งหมดนี้นะครับดีไซน์ขึ้นมาใหม่เฉพาะแคมเปญนี้เท่านั้น สาวก MONCHHICHI ต้องตามเก็บสะสมให้ครบนะ เท่านั้นยังไม่พอครับ แค่ช็อปครบ สามร้อย บาทห่อของขวัญฟรีกับกระดาษลาย MONCHHICHI และถุงช้อปปิ้งที่ The Mall Life Store ทุกสาขา Emporium และสยามพารากอน Department Store
ก็ต้องบอกว่าสำหรับคนไทยก็คงจะชอบมากที่เราชอบไปเที่ยวมากๆคือญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็น้อง MONCHHICHI นะคะ ก็เป็น character จากญี่ปุ่นเขาอยู่กับเรามานานมากนะคะ ห้าสิบ ปีแล้วนะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะที่ทาง MONCHHICHI เองเนี่ยออกมาจากประเทศเขานะคะมันในสเกลขนาดก็ต้องบอกว่าใหญ่มากจริงๆนะคะ วันนี้เจ้าของลิขสิทธิ์ก็มาเองนะก็มีของ Exclusive Item ขายมากมายเลยนะคะใน B-Trend นะคะ แล้วก็ยังมีพวกพรีเมียมนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าแย่งกันสุดๆ ไม่ว่าจะเป็น tumbler ผ้าห่ม แล้วก็ยังมีอย่างอื่นอีกเยอะแยะมากมายสำหรับที่ The Mall Lifestore บางกะปินะคะ ก็จะมี MONCHHICHI Town แบบนี้นะคะ ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง สี่ มกราเลยนะคะ ทุกวันเราก็จะมีกิจกรรมมีดารานักร้องนะคะ แล้วก็ยังมีเซอร์ไพรส์กันได้ทุกวันนะคะ ที่ The Mall Lifestore บางแคเขาจะมี MONCHHICHI House นะคะ เป็นบ้านนะคะ ขึ้นไปถ่ายรูปชั้น หนึ่ง ชั้น สอง อะไรเงี้ยมีห้องห้องต่างๆนะคะ อันนี้ก็ต้องไปตามเก็บแต่ละที่นะคะ แล้วก็เรียนเชิญที่ทุกสาขาเลยค่ะ
ก็ตอนนี้นะครับกลับอยู่ที่งาน MONCHHICHI X The Mall Group นะครับผมสำหรับแฟนๆของ MONCHHICHI นะครับใครอยากจะได้มาเห็นน้อง MONCHHICHI ที่ตัวใหญ่ที่สุดนะครับผมเท่ากับตึก สอง ชั้นเลยนะครับ ก็สามารถแวะมาได้ที่ The Mall Life Store บางกะปินะครับผมก็งานบรรยากาศน่ารักมาก แล้วก็จัดเป็นธีมคริสต์มาสใกล้คริสต์มาสแล้วด้วยไงก็แวะมาเยี่ยมชมกันเยอะๆนะครับ
อย่าลืมนะครับเทศกาลแห่งความสุขแบบนี้มาให้น้อง MONCHHICHI มอบความสุขกันได้นะครับที่เดอะมอลล์ทุกสาขา M District สยามพารากอนตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มากันเยอะๆนะครับ